สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการหลัง CH ครับผมพบกับหลัง ของผมคนเดิมแหละครับผมในเกม WarRobots เนาะกับแอป test นะครับผมก็คือเซิร์ฟเวอร์ test ของเรานั่นเองนะมีหุ่นตัวใหม่มาครับผมคือเจ้าตัวนี้เลย ชื่อเนี่ยบอกตรงๆเลยว่ามันอ่านยากนะเพื่อนเพื่อนๆเขาเรียกว่าอะไรก็ลองคอมเมนต์เข้ามานะผมยังไม่กล้าอ่านออกเสียงนะว่าอ่านผิดนะเพื่อนต้องขออภัยด้วยนะผมจะเรียกเจ้าตัวบินใหม่ไปก่อนแล้วกันนะ ถ้าชื่ออะไรเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาได้ครับผมนี่เป็นเจ้าตัวบินใหม่ครับผมซึ่งน้องๆบอกว่าโอ้โหพี่มันมีตัวใหม่มาแล้วนะอยู่ในแอป test พี่ ทำคลิปให้หน่อยดูคลิปให้นิดนึงมันมีความสามารถอะไรบ้างยังไงจังหวะแรกเนี่ยผมไม่ค่อยอยากทำครับผมเพราะว่า ข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนแถมมันยังบั๊กเยอะอีกต่างหากนะขนาดภาพเริ่มต้นเนี่ยยังมองไม่เห็นตัวมันเลยนะ ต้องเข้ามาเล่นครับผมสรุปเลยว่าเดี๋ยวผมจะบอกความสามารถคร่าวๆเนาะหลังจากที่เล่นมาสักหน่อยหนึ่งนะก็คือ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็ดู เนี่ยผมเล่นไปอันนี้เล่นแบบชิวๆนะสบายๆเรามาดูตัวกันว่ามันสวยไม่สวยยังไงแล้วก็ความสามารถอะไรเนาะเท่าที่เห็นเลยก็คือนี่ครับผมเพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์ซ้ายมือได้เลยนะมันมีแต้มป้องกันพิเศษคล้ายๆฟอลคอนนะแต่จำนวนแต้มเท่าไหร่นี่ไม่ทราบนะครับผมยังไม่ชัดเจนนะ คือมีแต้มป้องกันมาตั้งแต่เกิดนะบอกได้เลยว่ามันมีแต้มป้องกันมาตั้งแต่เกิด แต้มป้องกันนี่ครับผมแล้วพอมันบินปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีโล่ประมาณ เดี๋ยวผมไม่ได้นับนะก็เอาตีซะว่าประมาณ5วินาทีแล้วกันไม่รู้ถึงหรือเปล่านะ ก็จะมีโล่สีม่วง ขึ้นมาช่วยคลุมตัวเองนะตั้งแต่ตอนขึ้นเลย จนบินนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือความสามารถของเจ้าตัวนี้คือบินแล้วไม่ลงก็ได้นะเพื่อนๆจะลงตอนไหนก็ได้แต่โล่เนี่ย โล่สีม่วงเนี่ยจะหมดอายุการใช้งานก่อนนะถ้าเพื่อนบินอยู่นานครับผม ประการต่อไปเจ้าหุ่นตัวนี้ในขณะที่บินได้เนี่ย มันสามารถยิงปืนขนาดเล็กที่อยู่ข้างบนได้นะเอ้ยปืนที่อยู่ข้างบนขนาดกลาง2กระบอกครับผมที่อยู่ด้านบนได้ครับผมนี่แบบนี้เลย นี่ครับเห็นไหมครับโล่ทำงานอยู่ ประมาณ5วิได้ครับผม เป็นโล่สีม่วงนะ โล่ที่ดูดซับ damage ทั้งหมดไว้ได้นะไม่มีอาวุธใดยิง ผ่านโล่ตัวนี้ได้นะนอกจากโมดูลเปิดโล่ นอกจากโมดูลเปิดโล่เท่านั้นครับผมนี่แล้วก็บินค้างอย่างนี้เลย ไม่มีอาวุธในตัวนะตัวนี้ แล้วก็สามารถยิงปืนได้นะ ปืนที่ผมใช้นี่เป็นปืนใหม่ครับผมซึ่งเขาเปิดให้ทดลองกันแล้วเพื่อนคงรู้จักกันแล้วเป็นปืนยิงน้ำแข็งนะเป็นปืนลูกกระสุนแบบพลังงานแต่ยิงแล้วเป็นฟีด นี่ครับ ยิงแล้วเป็นฟีดนะเป็นปืนน้ำแข็ง ยิงรวมปืนกลนะเป็นลักษณะเป็นพลังงานครับผม ก็บอกได้เลยว่าตอนมาใหม่ๆเนี่ย คือดูแล้วเหมือนโหดครับผม คือมันยังดูโหดนะสำหรับผมผมชอบนะการแบบนี้คือมันไล่คิวได้อะไรได้แล้วพอได้ติดปืนใหม่แบบนี้ที่ยิงระยะไกลเนี่ยคือชิวๆครับผมปืนตัวนี้และสำหรับคนที่ จ้องที่อยากเล่น sniper แบบระยะไกลไอ้ตัวปืนกัดกร่อนระยะไกลเนี่ยเพื่อจะเอามาต่อสู้กับพวก Hawk หรือพวกใครพวกนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ย เป็นตัวตอบสนองเลยครับผมเพราะว่าถ้าเกิดยิงไกลปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นเป้าหมายของคู่ต่อสู้เนาะ และแถมได้มุมมองด้านบนที่ยาวนานนะครับผมคืออยู่ด้านบนเหมือนออมิงอะ อาจจะดูบางแต่ว่าอยู่บนอากาศได้ยาวนานนะทำให้มุมมองในการยิงเนี่ยดีมากๆเลยนะ คนที่ชอบ sniper มีปืน sniper แรงๆนะขนาดกลางแรงๆในติดตัวนี้ไปครับใช้ได้ แล้วก็ ปืนกัดกร่อนนี่ก็ใช้ดีครับผมเพราะมีระยะการยิงที่ไกลนะปืนที่เป็น DOT นะปืนใหม่ครับผมที่ดูดเลือดอะผมเรียกปืนดูดเลือดไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าโอ้โหมันดูดเลือดแรงจริงๆครับผมตอนยิงนะไม่ตายแต่กลับไปตายบ้านนะ ส่วนมาดูเขาเรียกอะไรอะรูปลักษณ์ของตัวนี้บ้างนะ นี่โดนล็อกขาครับผมเนี่ย ใหม่ๆมาเนี่ยดูถึกนะครับผมดูมันถึกอะโดนยิงเท่าไหร่ก็เหมือนจะไม่ค่อยตายอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ผมจะยังไม่ฟันธงนะมันถึกขนาดไหนแต่ที่แน่เลเวล8เลเวล8เนี่ยมีพลังชีวิตประมาณ 150,000 นะถ้าจำไม่ผิด 150,000 ครับผม แล้วก็โมดูลที่เขาใส่มาให้เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น balance unit นะ เพราะว่ามีขีดตรงนั้นเอาไว้นะขีดตรงหลอดเลือดนะครับผมขีดขั้นเอาไว้นั่นคือแสดงถึงขอบเขต damage นะ เมื่อเลือด น้อยกว่าขีดนั่นคือ damage เพิ่มขึ้นนะ ตามศักยภาพของเอ้ยไม่ใช่ balance unit สิโอ้โหพูดผิดไอตัวอีกตัวหนึ่งอะตัวแดงๆนะครับผมจำชื่อไม่ได้แหมบอก balance unit เลย balance unit นี่ คือดีอยู่แล้วนะตัวนั้นได้ damage กับเพิ่มเลือดตลอดเล่นอยู่แล้ว โอเคผมต้องขออภัยอีกทีนะครับผม ไม่ใช่ balance unit นะเป็นตัวแดงๆนะครับผมแล้วก็มีแหมผมก็ดำๆแดงๆอะคล้ายๆกันแต่ว่า มันชื่ออะไรนะผมจำไม่ได้ครับผมต้องขออภัยนะ แหมเวลาทำวิดีโอนี้ผมก็พูดสดๆนะจะเปิดไปหาข้อมูลก็ไม่ได้นะครับผมนี่ก็เล่นกันชิวๆครับผมอันนี้เขาติดตัว โมดูลเชิงรุกเป็นแบบล่องหนมาให้นะแตกเรียบร้อยครับผม โดนยิงก็ตายได้เหมือนกันนะส่วนโดรนนี่ผมไม่เอามาเกี่ยวข้องนะครับผมเพราะว่าผมอยากเห็นความสามารถของหุ่นเนี่ย โดยตรงเลย <coughs> ขออภัยครับผม โอเคก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็สามารถรับชมไปได้เรื่อยๆนะวันนี้เอามาให้ดูจุใจครับผมก็ ประมาณสัก10 นาทีนิดๆนะ ก็นี่ครับผมเมื่อกี้ยังพูดต่อถึงเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกนะเขาเรียกอะไรอะ แหม เขาเรียกอะไรนะผมลืมชื่อไปแล้วมันมีชื่อเรียกนะแหมผมเรียกรูปลักษณ์ภายนอกก็แหมดูอาจจะเฉยๆไปหน่อยนะ ว่าเป็นหุ่นบินที่ค่อนข้างสวยครับผมทำสเกลหุ่นออกมาได้ดีนะแล้วก็ความไวของหุ่นเนี่ยค่อนข้างใช้ได้นะไม่ช้านะครับหุ่นตัวนี้นี่รู้สึกว่าจะเร็วนะเนี่ยดูตั้งแต่การเดินค่อนข้างเร็วนะ การบินอาจจะดูช้าๆหน่อย ครับผมการขึ้นการลงเร็วครับผมถือว่าดีนะ การโดนยิงระหว่างทาง ก็ถือว่าใช้ได้ ปีกเนี่ยสวยงามนะครับผม ใช้สีน้ำเงินตัดแดงเนี่ยโอ้โหนึกถึงหนังภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนะ ที่พระเอกเนี่ย มีสีน้ำเงินตัดแดงนะเป็นหุ่นยนต์แปลงร่างได้ด้วยแหมผมก็พูดไม่ได้นะเดี๋ยวจะโดน ติดลิขสิทธิ์แต่มองข้างหลังเนี่ยแหมคล้ายๆเลยนะ นี่เกมแรกก็จบลงไปนะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปครับผม ในดูในด้านอื่นบ้างนะ ก็จะพยายามให้ดูกันเยอะๆครับผมเพื่อเห็นความชัดเจนครับผมว่ามันเป็นลักษณะไหนซึ่งบางส่วนเนี่ยบอกได้เลยว่ามันบั๊กนะ บางจุดเนี่ยมันบั๊กเห็นเลยล่ะ มันยังบั๊กอยู่ครับผมนี่ดูครับผมเป็นไง คล้ายๆอัศวิน Dark Knight ยังไงพี่กลแต่ว่ามีเขาสองข้างอยู่ด้านหน้านะไม่รู้ว่าเขาได้ความเขาเรียกอะไรอ่ะได้แรงบันดาลใจมาจากแมลงตัวไหนนะดูแล้วมันน่าจะเป็นแมลงปีกแข็งบินได้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์เข้ามานะ ผมเองก็พักหลังนี่ก็ไม่ได้ตามข้อมูลสักเท่าไหร่นะเพื่อนมีน้องๆบอกว่าตัวใหม่มาก็เอามาเล่นให้เพื่อนๆดูครับผมในเซิร์ฟ test นะ เพราะว่าบางทีขี้เกียจรอครับผมเซิร์ฟ test นี่เปิดไม่เป็นเวลา แต่อันนี้เป็นของใหม่ครับยังไงก็ต้องมานะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเอาไว้เจอกันช่วงท้ายครับผมเพื่อนๆสามารถดูได้นะแล้วก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาเลยครับผมหุ่นตัวนี้เป็นยังไงเท่ไม่เท่สวยไม่สวยยังไงก็สามารถคุยได้นะเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความ คิดส่วนตัวของผมเลยเพื่อจะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับผมไม่ได้บูลลี่ไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะ ผมเป็นคนแบบนี้แหละครับผมมีอะไรนึกยังไงก็พูดไปตรงๆครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงท้ายนะเพื่อนๆก็ดูเล่นๆไปนะ คลิปเนี่ย เดี๋ยวผมจะ ไม่ใส่ เขาเรียกอะไรอะ ช่วงนี้ผมจะยังไม่ใส่ ดนตรีประกอบนะเพราะว่ามันเป็นของใหม่อยากจะให้เพื่อนๆได้ดูกัน ได้เห็นกันได้ยินเสียงกันแบบชัดๆนะ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันช่วงท้ายครับผม โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมตอนนี้ก็คงจะมาถึงช่วง ท้ายๆคลิปของผมแล้วล่ะก็คือ เล่นมาให้เพื่อนๆดูสักระยะคือเล่นธรรมดาธรรมดาครับผมไม่ได้เน้นการฆ่าการคิวอะไรดูจังหวะลีลา ต่างๆนะคราวหน้าเนี่ยรับรองว่าจัดเต็มนะจะมาไล่ฆ่าไล่คิวกันให้ดูเลยโอเคครับผมในช่วงท้ายเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถแสดงความคิดเห็นได้เลยนะว่าหุ่นตัวนี้มันเป็นยังไง ก่อนที่จะลากันไปครับผมสวยไม่สวยดีไม่ดีคิดว่ายังไง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม